สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟังโกะโคตรป๊อปนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับป๊อปที่ผมจะมารีวิวนั้นเป็นป๊อปแอนิเมชันนะครับ เป็นการ์ตูนอเมริกันนะครับผมและป๊อปตัวนี้ก็คือ Rick with Memory Vial นะครับจากเรื่อง Rick and Morty นั่นเองนะครับผม นี่ทุกคนก็จะเห็นเป็นสติกเกอร์ Funko Exclusive นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยได้มีโอกาสที่สั่งฟังโกะจากเว็บทางการของฟังโกะเลย แล้วก็ถ้าซื้อเกิน หกสิบ เหรียญเนี่ย ก็จะได้ตัวนี้ฟรีนั่นเองนะครับ โอเค ป๊อปหมายเลข หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ ด้านหลังก็จะมี character อื่นๆจากเรื่อง Rick and Morty นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวป๊อป Rick with Memory Vial กันเลยครับ นี่นะครับผม ป๊อปตัวนี้เนี่ยก็จะมาจากตอนที่ชื่อว่า Morty's Mind Blowers นะครับ ก็คือจะเป็นตอนที่มอร์ตี้เนี่ยเขาอยากจะให้ริกเนี่ยช่วยลบความทรงจำของเขาริกก็เลยพามอร์ตี้เนี่ยไปที่ห้องที่เก็บเต็มไปด้วยหลอดความทรงจำของมอร์ตี้นะฮะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยทั้งคู่ก็ทะเลาะกันทำให้ความทรงจำของทั้งคู่เนี่ยหายไปนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูdetail ของตัวป๊อปกันเลยครับริกจะมีผิวสีเทานะครับ ผมสีฟ้าคิ้วเนี่ยเป็นคิ้วแบบติดกันนะครับ สีฟ้า แล้วก็ฟังโกะตัวนี้เนี่ยจะพิเศษที่ว่านี่จะมีแบบ มีรอยวาดเป็นรอยปากเป็นรอยใต้ตาอย่างนี้ด้วย หัวเถิกนิดๆนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมี ไข่ดาวหัวล้านตรงนี้ด้วย ริกเนี่ยจะเป็นคนผอมสูงนะครับ ใส่เสื้อยืดสีออกฟ้าเขียวนะครับผม กางเกงสีน้ำตาล แล้วก็จะใส่เป็นชุดคล้ายๆชุดคลุมของนักวิทยาศาสตร์นะครับ เนื่องจากเขาเนี่ยเป็นคนขี้เมามากๆนะครับ ในมือขวาเขาเนี่ยก็มีขวดเหล้านะครับ นี่ แล้วมือซ้ายนะครับก็คือไอตัวหลอดความทรงจำของมอร์ตี้นั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูริกแบบ สามร้อยหกสิบ องศากันเลยครับต้องบอกว่า Rick and Morty เนี่ยเป็นการ์ตูนก็จริงนะครับ แต่ว่ามันเหมือนเป็นแบบการ์ตูนสำหรับผู้ใหญ่อะมีการเสียดสีในสังคมเยอะมากนะครับ นี่ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบ Rick and Morty ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ